สวัสดีจ้าโบ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพัฒนาบุญด้วยนะน้องนะ
<chuckles> สาธุค่ะ
สาธุเมื่อกี้แอบดูรูปด้วยเห็นน้องแบบว่าเต้นกับพี่ปิมโยโยคะที่เต้น <laughs> เป็น
ใช่เป็นอะไรที่ไม่เคยทำมาก่อนเหมือนกันก็ก็ดีค่ะถือว่าเป็นการได้ออกกำลังกายวันของวันนี้
ใช่ใช่คอร์สนี้เป็นยังไงบ้างได้มาแค่วันเดียว
แอบแอบแอบเสียดายแอบเสียดายที่ได้มาแค่วันเดียวค่ะแต่ก็แต่ก็ถือว่าโบว่าได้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 คำตอบในหลายๆคำถามที่ยังค้างคาอยู่อย่างเช่นแบบ
แต่ว่าวันนี้สำ
อ่าโบมีการปฏิบัติอยู่แล้วต่อเนื่องประมาณ
อืม
จะสี่ปีแล้วค่ะในแต่ของโบจะเป็นแนวทางของการนั่งสมาธิอย่างเดียวมากกว่ายังไม่ได้มีการแบบเหมือนได้พูดคุยหรือมีการถามกับครูบาอาจารย์อะไรอย่างเงี้ยค่ะในบางสิ่งบางอย่างที่เรายังสงสัยอยู่ของแนวทางในการปฏิบัติ
อืม
ซึ่งพอมาวันนี้ก็ได้พูดถึงประเด็นที่โบสงสัยอยู่พอดีก็คือแบบการเตรียมตัวตายมันต้องยังไงเพราะทุกวันนี้คือเหมือน โบพยายามเตรียมตัวอยู่ทุกวันอยู่แล้วอย่างที่บอกค่ะคือทุกอย่างมันไม่แน่นอนแต่ก็จะมีคำถามที่โบเหมือนยังสงสัยอยู่เช่นที่โบได้ถามไปอย่างเช่นโอเคการที่เราเตรียมตัวตายณณวันณ moment ที่เราตายถ้าเรามีสติอยู่เราก็จะแบบดูเวทนาทั้งหมดแล้วก็ดูสภาพจิตใจของเราดูลมหายใจอยู่กับจิตที่ เราควรจะอยู่ แต่คือเนื่องจากว่าโบมีคำถามคำถามนี้มานานมากเหมือนกันแล้วถ้าเราไม่
อืม
conscious อย่างเช่นหลับไหลไปเลยหรือว่าแบบโคม่า
อ่า
accident หรืออะไรก็แล้วแต่อย่างเงี้ยมันเป็นมันเป็นคำถามที่โบรู้สึกว่าอ้าวแล้วตอนนั้นจิตจะไปไหน ซึ่งพระอาจารย์ก็ได้ตอบก็คือโอเคคืออยู่ที่ว่าเราก็แค่ฝึกฝนไปเรื่อยๆสะสมไปเรื่อยๆแล้วก็ซ้อมซ้อมซ้อมไปเพราะสุดท้ายท้ายสุดว่าจิตของเรามันก็ถ้าเราปฏิบัติมาเยอะพอหรือสะสมมาเยอะพอฝึกมาเยอะพอมันก็ยังแข็งแรงพอที่เราจะสามารถที่จะรับรู้จิตสุดท้ายได้ก็ถือว่าแบบ
อืม อ่า
โอเคเลยอันนี้คือสิ่งที่แบบเหมือนเหมือนมันค้างอยู่มากค่ะเพราะว่าไม่รู้เหมือนกันว่าถ้า moment นั้นแล้วแบบอ้าวทำมาตลอดทั้งชีวิตแล้วคือสุดท้ายแบบอ้าวไปเลย มันมันเลยแบบสงสัยอยู่ค่ะถือว่าแบบดีมากดีใจมากที่ได้มาวันนี้
ก็ ทำให้เราแบบมีเป้าหมายชัดเจนขึ้นว่าการทำไม่เสียเปล่าเนาะ
ใช่ใช่ค่ะเพราะว่ามันมีมันมีการสงสัยเกิดขึ้นเหมือนกันว่าแบบ
ที่
แล้วที่สะสมมาตลอดและเซยี่สิบปีอย่างเงี้ยแล้วอยู่ดีปั๊บเอ้า ไม่ได้มีสติเลยตอนนั้นคือไปแบบบายอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่คือพอมาวันนี้โอเคคือสะสมดีที่สุดซ้อมไปเรื่อยๆซ้อมไปเรื่อยๆค่ะ <chuckles>
ดีมากแล้ววันนี้ได้มากับเพื่อนรักด้วยน้องมะปราง
ใช่คือโชคดีมากพอดีเอาไปออกกำลังกายด้วยกันแล้วโบชวนน้องไปออกกำลังกายน้องก็บอกว่าเออเดี๋ยวอาทิตย์หน้าหนูจะไม่อยู่ไปเขาใหญ่ไปปฏิบัติโบแบบ เอ๊ะ ของพระอาจารย์ไพศาลหรือเปล่าบอกอ๋อใช่ใช่บอกเออพอดีก็อต mention แต่ก็ติดติดถ่ายเลยไม่ได้มาโบก็เลยแบบหุยอยากไปอยากไปน้องไปวันไหนอะไรอย่างงี้น้องน้องก็บอกน้องจะไปตั้งแต่แบบสิบเจ็ดเลยมั้งคะตอนนั้นโบก็เลยแบบว่าอุ๊ยสิบเจ็ดสิบแปดโบไม่ว่างเลยอาจจะตามไปสิบเก้าแต่พอน้องบอกย้ายมากรุงเทพปุ๊บก็เลยโอเคไปรับเลยแต่เช้าถือว่าแบบเหมือนธรรมะจะสั่นว่าเราจะต้องได้มา
อ่า
<chuckles>
เป็นโชคดีมากๆแล้วก็มาคอร์สนี้นอกจากได้คำถามแล้วการได้ฝึกเต็มคอร์สกับพระอาจารย์เนาะหนึ่งหนึ่งวันเนี่ยเต็มๆก็ได้ทำมรณานุสติได้เขียนพินัยกรรมชีวิตซึ่งอาจจะไม่เคยเจอมาก่อน
ไม่เคยไม่เคยทำแบบเขียนนะคะแต่มีการทุกครั้งเวลาปฏิบัติมีการคิดแล้วว่าณวันที่เราตายเนี่ยเราจะมอบหน้าที่อะไรอะไรให้ใครบ้างแต่ไม่เคยเขียนออกมาแต่รู้อยู่แล้วในใจว่าโอเคถ้าเวลาเราตายเราอยากจะจัดงานศพแบบไหนกี่วันคือมีคิดอยู่เรื่อยๆอย่างที่บอกค่ะโบซ้อมว่าแบบถ้าถึง
เป็นยังไงบ้าง
moment นั้นน่ะเราจะให้ใครทำหน้าที่อะไรเราจะปล่อยวางอะไรเราจะแบบให้ใครดูแลใครทรัพย์สินที่เรามีให้ใครจัดการอะไรอย่างเงี้ยมีมีคิดถึงตลอดเวลาเพราะฉะนั้นเมื่อกี้ตอนเขียนก็คือเขียนไวมากเหมือนมีการซ้อมไว้อยู่แล้วเหมือนกันนะคะแต่อย่างที่บอกไม่เคยไม่เคยจดออกมาวันนี้ก็ได้ได้ทำได้ซ้อมนอนดูด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็ถือว่าถือว่าเป็นอะไรเป็นแนวทางในการในการฟังธรรมหรือปฏิบัติธรรมแบบแบบใหม่สำหรับโบค่ะ <laughs> ก็ต้องขอบคุณด้วยนะคะแบบว่าดีมาก
แล้วน้องเล่าให้พี่ก๊อตฟังมีเรื่องไหนที่แบบประทับใจแล้วต้องไปบอกให้พี่ก๊อตฟังแน่นอนในเรื่องนี้
เรื่องคำถามเนี่ยแหละเพราะว่าเราเคยคุยกันเรื่องนี้แบบเฮ้ยยูตายไปแล้วทำไงอะถ้าจิตมันไม่อยู่อะบอกเออว่ะ <laughs> มันมีคำถามนี้เคยเกิดขึ้นว่าแบบแล้วเราจะเอาจิตไปไว้ตรงไหนนะตอนนั้นถ้าเราไม่รู้ตัวจริงๆแต่วันนี้ได้คำตอบแล้วต้องไปให้ต้องไปคุยกับก่อนละว่าแบบไอได้ละไอรู้ละ
แนะนำ
<laughs> ใช่ค่ะ
อ่าแล้วก็เอ่อการที่ We Oneness กับสสจะส่งเสริมให้จัดคอร์สแบบนี้เราทำต่อเนื่องมาเนาะตั้งปีนี้ปีที่สี่แล้วแล้วก็ปีนี้เป็นปีแรกที่โบได้มีโอกาสมาเข้าโบว่ามันยังไงบ้าง
เอาจริงๆอะโบโบโบว่ามันค่อนข้างเอ่อเข้ากับยุคสมัยด้วยนะหนึ่งโบว่าเข้าใจง่าย
อืม
ยิ่งเฉพาะสำหรับคนที่อยากฟังหรือหรือเด็กรุ่นใหม่อย่างเงี้ยค่ะที่อยากเข้ามาฟังหรือแบบไม่แน่ใจว่ามันจะแบบซับซ้อนเกินไปหรือเปล่าโบว่าด้วยการที่มันมี activity ที่มันเข้าใจง่ายแล้วทุกคนสามารถทำได้โบว่าอันเนี้ยมันมันมันต่อยอดไปอีกหลายๆหลายๆหลายๆคอร์สได้อะยิ่งเฉพาะโบว่าโบเคยจัดพวกคอร์สสมาธิเด็กด้วยโบเลยรู้แล้วว่าเด็กในยุคเนี้ย
อืม
เขา need นะเขา need activity แบบเนี้ยที่มันไม่ใช่แค่แบบเล่นกันแต่คือเขา need อะไรที่มันเจริญปัญญาของเขาด้วยที่เขาได้อยู่กับตัวเองและรับรู้ว่าจริงๆตัวเขาต้องการอะไรในชีวิตและเขาจะต้องไปแนวแนวทางไหนในชีวิตเพราะว่าบางทีเขาไม่สามารถพึ่งพาผู้ใหญ่ที่บ้านได้เพราะเพราะว่าไม่ใช่ทุกคนที่จะปฏิบัติแต่พอเขาได้แบบมาสัมผัสกับสิ่งแวดล้อมอย่างเงี้ยแล้วเจอเพื่อนๆที่แบบมีแนวทางในความคิดไปทางเดียวกันน่ะบอกว่าเขาจะสร้างกัลยาณมิตรแล้วก็ส่งเสริมกันในทางที่แบบดีขึ้นขึ้นไปอะค่ะบอกว่าดีดีแล้วควรทำบ่อยๆ <laughs>
มาคอร์สของ We Oneness อ่ะชวนน้องโบจะมาไหม
มา
อืม
มาถ้าไม่ได้ติดงานนะไปอย่างอย่างเนี้ยคือแบบพอโบว่างปุ๊บมาเลยไม่ได้แบบมี second thought ด้วยเพราะเรารู้สึกว่าเอออันเนี้ยมันเป็นประโยชน์สำหรับเราเองใช
มา นึกถึงแม่ไหมพอมาคอร์สนี้แล้วนึกถึงพ่อนึกถึงแม่ไหม
่ นึกถึงป๊าพอดีป๊าเสียแล้วก็คือนึกถึงคุณแม่อยู่ค่ะแต่ก็จะนึกถึงในในเวที่บางทีอ่าคุณแม่อาจจะไม่ได้อินการปฏิบัติหรืออะไรมากเพราะฉะนั้นคือสิ่งที่เราทำได้คือเราก็
อืม
observe observe แล้วก็ใช้ตัวเราเนี่ยแหละไปจัดการ manage กับเขาอีกทีหนึ่งเพราะว่าบางทีเราไม่สามารถยัดเยียดอะไรให้ใครได้แต่เราเอาเอาตัวเองเนี่ยแหละเป็นเป็นตัวสื่ออีกทีหนึ่งไปแปลให้เขาเข้าใจว่าสิ่งที่เราทำอยู่อ่ะเรามีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นภาษาหรือการใช้ชีวิตของเราเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นและให้เขาแบบทาบทามมาเองดีกว่าแต่เราก็จะนำทุกทุกอย่างที่เราได้รับอะไปปฏิบัติใช้ให้มันกลมกล่อมและ balance ที่สุดอะค่ะ
เออสุดท้ายแล้วอยากให้น้องโบช่วยขอบคุณสสสที่แบบส่งเสริมให้เกิดกิจกรรมดีๆนี้ด้วยจ้า
ก็ขอบคุณทางสสสนะคะที่ทำกิจกรรมแบบโบว่าทุกคนเข้าถึงได้เข้าใจง่ายแล้วก็เหมาะกับทุกวัยจริงๆไม่ว่าคุณจะเป็นเด็กคุณจะเป็นผู้ใหญ่คุณจะมีอายุแล้วคือทุกคนสามารถเข้าร่วมกิจกรรมนี้ได้แล้วอย่างที่บอกคืออะไรที่ค้างคาใจคำถามอะไรที่รู้สึกว่าอยากรู้เกี่ยวกับการใช้ชีวิตเกี่ยวกับแนวทางเดินเดินในทางเนี้ยมันถูกต้องหรือเปล่าโบว่าที่เนี้ยให้คำตอบได้ชัดเจนค่ะและเข้าใจง่ายด้วย
ขอบคุณโบมาก
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ